เรามาดูวิธีการเจาะกระป๋องใต้ห่วง อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายๆ เอาน้ำออกง่ายมากเลย ไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จ โดยมีอุปกรณ์ตามนี้ครับ เข็มแทง สลิง แล้วก็ต้องใช้เข็มมันด้วย เข็มใหม่ สลิงนี้ขนาดไหนก็ได้ ถ้า กระบอกใหญ่ก็ เร็วขึ้นหน่อยหนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยครับ <coughs> ผมจะบิดส่วนมากจะถนัดบิดไปที่9 นาฬิกา
ชูถ่ายรูปไปให้ดูหน่อย
แล้วเราก็เจาะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ จะซ่อนง่ายมาก จะทำให้ไม่เห็นรอย เราก็เจาะแค่รูเดียว น้ำมีก็ได้1รูละ แล้วก็เทใส่แก้วกันเลย ตอนนี้เนื่องจากมันมีรูเดียว มันก็อาศัยการเขย่า พอเขย่าแล้วก็มันก็จะมีแก๊สพุ่งออกมา แก๊ส ออกช้าก็เขย่าหน่อยหนึ่ง แต่พอถึงเวลาเดี๋ยวแก๊สหมด มันก็ จะทำให้เหลือน้ำที่ค้างในกระป๋องอะ เอาไม่ออก เรารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ เริ่มละแก๊สเริ่ม น้อยมันก็ไม่ค่อยพุ่งออกมาละ ก็ยังเหลือน้ำ พอสมควรอยู่ข้างกระป๋องเราก็ถึงเวลาใช้สลิงละกับเข็ม ชิงแล้วเราก็ ใช้ลมเปล่า แทงขึ้นไป ก็ทำให้น้ำพุ่งออกมาอีกเพราะว่าลมก็เข้าไป ลมเปล่าที่เราอัดเข้าไปก็จะเข้าไป ดันน้ำที่เหลือออกมาเราก็ อีกสักทีนึง หมดละ ตอนนี้อยากจะล้างก็ตามสบายเลยก็เอาน้ำใส่สลิงเข้าไปแล้วก็ฉีดแล้วก็ทำตามวิธีเดิม มันก็จะออกมาเกลี้ยงแป๊บเดียวง่ายเจาะรูเดียวใต้ห่วงปิดเสร็จ ปึ๊บซ่อนเหมือนกระป๋องไม่เคยถูกเจาะมาก่อนเรียบร้อยสวยงาม โอเค